สวัสดีครับ FC สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวแอมเลาะทุ่งครับมื้อนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งพร้อมทีมงานครับได้เดินทางมาติดตามตัวเลขกับน้าหม่ำครับน้าหม่ำตายแล้วฟื้นครับเพิ่นไปจำศีลอยู่ทั้งภูทั้งเขาพุ่นล่ะครับ FC เนาะบ่ค่อยได้ฝันเห็นผีแม่จักเทื่อครับมาเมื่อคืนนี่ครับ FC ฝันเห็นผีแม่ครับมาหาครับ FC มาหยังบ่ได้ครับเอาถุงปลาบักใหญ่มาให้ครับถุงปลาถุงกระแลงหนึ่งครับถุงหูหิวหนึ่งเนาะครับน้าหม่ำเนาะ
ครับผม
นี่น้าหม่ำก็ได้กินปิ้งปลาว่าซั่นครับ แต่ที่สำคัญนี่แม่สิบอกเลขตัวใดครับผีแม่สิบอกเลขตัวใดเนาะต้องมาถามน้าหม่ำครับมาฟังเรื่องเล่านำกันครับงวดนี้ครับวันที่16เมษายนพศ2568ครับรวยต้อนรับสงกรานต์ปีใหม่ไทยครับไปรับชมกับน้าหม่ำกันครับสวัสดีครับน้าหม่ำครับสวัสดีคร
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะน้าหม่ำสวัสดี
ับ
ครับ
ครับน้าหม่ำตายแล้วฟื้นเนาะครับ
ค่ะ
FC เอาเว้าสู่ฟังหนะครับน้าหม่ำฝันแนวใดครับ
โอ้ย คืนก่อนฝันดีครับ
ครับ
ฝันเห็นแม่ครับ
ฝันเห็นแม่
ครับ
ครับผม
เพิ่นสิลงมาเที่ยวบ่จักครับ
อืมครับ
สร้างฝันเห็นเพิ่นตั้งแต่ผมลงจากวัดมากำลังฝันเห็นเพิ่นนะครับ
ครับ
ครับ
ตั้งแต่ไปจำศีลอยู่เทิงวัดเนาะครับเนาะ
ครับผม
กำลังฝันเห็นแม่
ครับ
ครับ
สงสัยเพิ่นสิลงมาเที่ยวสงกรานต์บ่จักครับ
โอ้ครับ
ครับ ในมือก็แปลกเดะครับ ถุงขาวๆถุงบักใหญ่ ผมว่า เอ้า แม่เจ้าถือถุงหยังมา
ครับ
เพิ่นว่านี่ล่ะถุงปลาแม่อยากปิ้งปลาเพิ่นว่า
โอ้แม่ถือถุงปลามาให้
ครับ
ครับผม
ฮ้วย แม่ อยู่คือจั่งตายไปแล้วในความฝันนะครับ
ครับผม
แม่ว่า โอ๊ย ตายอยู่เทิงพู้นก็มีบ่อึดเพิ่นว่า
อืมครับ
ถุงปลาบักใหญ่เลยครับ จักปลาสร้อยปลาอิหยังครับ
โอ้ ครับปลาขาวปลาหยังนี่เนาะ
ปลาแม่นครับ ปลารวมครับ
โอ้ปลารวมนี่แหล้ว
ฮ้วยในฝันของผมดีใจว่าซั้น
ครับ
เพิ่นว่า เออ ปิ้งให้แม่กินนำแหน่ โตก็กินนำเพิ่นว่า
อ๋อครับๆๆ
ครับ โอ้ย ดีใจอก ดีอกดีใจว่าซั้นครับ
ครับครับผม
ครับ ฮ้วย คือสร้างฝันจั่งซี้น้อ แม่เอาโชคเอาลาภมาให้บ่ครับ <chuckles> ครับ
ครับแม่นแม่นๆครับได้สิ่งได้ของ
ครับ ครับ
ครับ
ผมก็ปิ้งให้เพิ่นครับ
ครับ
ปิ้งอยู่บ้านหลังเก่านะครับ
ครับ
บ้านเลขที่ก็เลข 7ครับ
บ้านเลขที่7
ครับแต่หมู่
ครับ
2ครับ
บ้านเลขที่7บ้านเลขที่7หมู่2
ครับผมก็ตีใส่
ครับผม
72ครับ
72เลย
ครับผม
ครับผม
ครับ
อืม
ครับ กับได้กินปิ้งปลากับแม่นะครับ
ครับ
ผมก็ตีใส่ 85ครับ
85
ครับ
ปลาก็8
ครับ
5มาแต่ไสบัดนี้ครับ
5คือมือผม ปิ้งนะครับ
เอาปิ้งจับ 5นิ้ว
ปิ้ง จับ 5 นิ้วปิ้งครับพลิกหน้าพลิกหลังนะครับ
เออมีเหตุผลมีเหตุผลครับ แม่นๆๆอืม
ผมก็ตีง่ายๆนะครับ มันสิถูกกับ FC เด้ออันนี้ ง่ายๆนะครับตีเลขครับ
ครับๆๆอายุน้าหม่ำจักปีล่ะครับตอนนี้
ผมก็54ครับ
54ปีครับผม
ครับ 55ผมเกิด 13ครับ
ครับผมพศ13เนาะครับเนาะ
ครับ ครับ
แต่ก็บ่เกี่ยวดอกครับเพราะว่ามันเกี่ยวกับแปกับปลากับ 8นี่ล่ะ
ครับ แม่นครับผมฝันดีตัวนี้ครับ
ครับผม
ครับ บ่เคยฝันเห็นแม่เลยนะครับ
ครับนี่ก็บ้านเลขที่72นี่เนาะครับ
ครับผม
บ้านเลขที่7ตัวเดียว
7ตัวเดียวครับ
หมู่2
หมู่2ครับ
72ถูกต้องเลย
ครับผมมั่นใจแรงครับ72กับ85 นี่ครับ
โอ้ครับๆๆ
แม่หิ้วปลามาถุงบักใหญ่ครับ
อืมได้กินนำอีก
ได้กินครับปิ้งอยู่บ้านหลังเก่านะครับ
ครับ ครับ
บ้านเลขที่7หมู่2ครับ
ครับ
ตอนผมบ่ได้ย้ายมาหมู่ 14แต่กี้อยู่บ้านหมู่2นะครับ
ครับ ครับ
ครับ
อ้าวแนวทางกับน้าหม่ำตายแล้วฟื้นเนาะครับเนาะ
ครับ ครับ
นี่ล่ะครับฝันเห็นแม่ที่ล่วงลับไปแล้วครับ
ครับ
หมู่บ้านผีก็มีได้ปลาปูนี่อันตามที่
แม่นครับผมว่าจั่งซั้นเห็นแม่เพิ่นหิ้วมาให้ถุงบักใหญ่ครับ
บ่าวแอมเลาะทุ่งกับทีมงานไปหาตัวเลขมานี่มักจะฝันแบบคล้ายๆกันแบบนี้ล่ะหลายคนเนาะครับ FC เนาะอ้าวก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลก็บ่มีไผสิรู้ว่ามันสิออกตัวใดเนาะน้าหม่ำเนาะ
แม่นครับ
นี่ก็หามาให้เพื่อเป็นแนวทางครับบ่าวแอมเลาะทุ่งก็หามาให้เพื่อเป็นแนวทางคันถ้าเราฝันเกี่ยวตัวเลข85อ้าวนั่นเออวัยรุ่น <laughs> นี่แหละครับเด็กแว้นครับ FC คันถ้ามักตัวนี้หรือว่าฝันเกี่ยวตัวเลข8558นี่ก็ขอให้มีโชคกับน้าหม่ำครับหรือว่า7227ก็กลับกันนำเนาะครับเนาะ
ครับผม นี่แหละอวยหน้าอวยหลังเอาครับ
ครับผม อวยหน้าอวยหลังเอา
ครับ
จั่งใดอีกครับน้าหม่ำเพิ่มเติมมีหยังอีกครับบัดนี้
ก็นี่แหละครับ ผมฝันนั่นแหละ ผมก็สะดุ้งตื่นไก่มันขันนะครับ
โอ้ขอนสีแจ้งเลยบ่นี่ครับ
ครับ ฝันก่อนสิแจ้งครับ
อื มครับอ้าวเพิ่นฝันขอนสีแจ้งครับ
ครับ
FC จดไว้ให้แคปหน้าจอเรียบร้อยแล้วขอบคุณครับน้าหม่ำ
ขอบคุณ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะน้าหม่ำขอบคุณค่ะ
ครับผมเด้อเดี๋ยวเอามาทางพี่ก่อนน้าหม่ำเอานั่งอยู่หั่นล่ะครับน้าหม่ำนั่งอยู่หั่นล่ะเดี๋ยวทีมงานที่ถ่ายรูปแคปหน้าจออยู่ครับนี่ครับให้เพิ่นแคปหน้าจอไว้85 8558ครับ8558 7227ครับนี่งวดวันที่16เมษายนพศ2568นี่ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวแอมเลาะทุ่งนำเด้อ FC มื้อนี้ครับเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งของดีครับมีของดีมาฝาก FC ครับไปรับชมกันครับบ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับเดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชมเป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับค้าขายไผขายของบ่ดีลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่านเอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชมเอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทองซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่าวิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะอู้ดีคักครับท่านผู้ชมไปชมกันครับสวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
อันนี้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบต.นายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐาน1 2 3 1 2 3รูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็น9ครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา
พู
เมตตามหานิยม
ดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับ ลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง บ่าวแอมเลาะทุ่งกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเลาะทุ่งนี่เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเลาะทุ่งเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุ ให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ